หน่อย
สวัสดีครับผมเพชรสราวุธทีพีเซเว่นครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนหนึ่ง
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่โคราชครับ
อยู่ที่โคราชค่าย
สอสว่างยิมครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมน้อง
ก็มีน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
อายุ21ย่าง22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
56 57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครบเครื่อง
วันนี้จะเจอมัดแต่งนะเคยต่อยกับเขาไหม
ก็เคยทีหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งเหรอวันนั้นเป็นไง
ก็ชนะครับ
เคยชนะเขามาด้วยนานยัง
ก็ ปีหนึ่งครับ
อ๋อตอนนั้นชนะเขาแบบไม่ขาดเลยว่าเบียดกัน
ก็ชนะน็อก
ชนะต้องเลยอันช่างต่อยหรือปล่อยต่อยตอนนั้น
ปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยจากที่มาออมน้อยนี่วันนี้ช่างต่อยเนาะคิดวันนี้ย้ำชัยนะเขาได้ไหม
ได้
มั่นใจเลยแต่วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่114เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีเป๊ะ
มาพอดีและล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยครับ อยู่ตะวันนาต่อยกับเพชรสุใสครับ
ที่
ตะวันนา
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนวันนี้ก็วันนี้114เนาะเมื่อกี้น้ำหนักผ่านเรียบร้อยไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณ 3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ60 ครั้งครับ
คนจังหวัด
เป็นคนนครสวรรค์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจไฟนี้นะครับก็สู้เต็มที่แน่นอน
ขอมาชนะด้วยนะแต่ประมาทไม่ได้นะโชคดีครับ